เอาละบ่
เตือนแล้วบ่
บ่ บ่เตือนแล้ว
คนเข้ามาแล้วเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง ป๊าดสี่สิบกว่าคนคนเบิ่งป๊าดสวัสดีจ้าสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อ ตอนนี้ ตอนนี้
ให้ทายไปอยู่ไสล่ะเธอ
ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
นึกว่าจะกินหมูกระทะรีบเข้ามาเลยว่าซั่น
<laughs> สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้อง ตอนแรกน่ะข้อยตั้งใจว่าสิมาไลฟ์สดอยู่นี่ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง มันสิไลฟ์ได้จั่งใด เจ้าเบิ่งนี่ เอ้า บ่มีไผมานั่งเลย เจ้าท่าเบิ่งเด้อ เฮ้ย ขนาดอยู่ริมฟุตบาทเดะนี่
ยัง
ปกติมันสิมีหาดให้ เจ้าเบิ่ง เจ้าเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ เอ้า หมู่เจ้าเห็นบ่ ตาย้านแรง
อุ้ยเบิ่งแหน่
สวัสดีคุณสายรุ้งจ้า ไปเที่ยว ตอนนี้อยู่บางนะคะ อยู่ เอาให้ทาย เอาคัน เอาให้ทาย อุ้ย เจ้าเบิ่งตินั่น ข้อยนั่นตั้งใจเอาขาตั้งกล้องมา เอาสาดมา เอาเสื่อมาด้วยนะคะ เออ เพราะว่า อู้ยพู้นน่ะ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 
อุ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่อุ้ย
พี่น้อง
ตาย้านฮ้าย
พี่น้องเจ้าเบิ่ง
อุ้ยแต่เบิ่งระวังเด้ออย่าดูออกไปแล่นแล่นจวดเด้
เปิดแฟลช เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง พู้นน่ะ
ย้านเด้อ
เจ้าเบิ่ง ที่แรกนั่นข้อยตั้งใจว่าสิมานั่งไลฟ์สดชิลชิลจนฮอดพู้นล่ะ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง อยู่ริมทะเล เอาสาดเอาหยังมา ลืม ข้อยคิดว่าพายุน่ะมันสิเข้าแต่ภาคอีสาน อันนี้ข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นพายุ เอ่อ โนอึลบ่หรืออิหยังสักอย่าง ซึ่งปกติแล้วบางแสนวันศุกร์เสาร์นี่ ฟุตบาทนี่สิเต็มเลยคน เปิดเพลงบึ้มบั้มเล่นกัน แล้วก็มันสิมีหาดให้ย่าง มีชายหาดให้ย่าง มามื้อนี้นะคะ น้ำซัดฮอดถนน พี่น้อง น้ำมันซัดฟัดเหวี่ยงมาฮอดถนนเลย เอ้า เจ้าเบิ่ง อื้อ
หมีน้อยไปแล้วนี่
ตั๋วข้อยอีกแล้วว่าซั้น ไปเที่ยวไสผิงว่าซั้น บางแสนถูกต้องเลยค่ะ บางแสนค่ะ โอ๊ย ล้มเหลวอีกแล้วพี่น้อง เจ้าเบิ่งพู้นน่ะ พู้น เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เจ้าเบิ่งพู้นน่ะ พู้นน่ะ อู้ย ตาย้านแรง อู้ย เจ้าเบิ่งพู้นน่ะ ซึ่งพี่น้อง ข้อยมาบางแสนก็ดู๋เด้อสมัยแต่กี้ บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ น้ำทะเลซัดฮอดถนน ข้อยตั้งใจว่าสิมาไลฟ์สด เปลี่ยนบรรยากาศที่สัญญาไว้ว่ามื้อนี้สิมาไลฟ์สดอยู่ริมทะเล มื้อวานบ่ได้ไลฟ์นะคะ จำข้อยได้บ่ว่าซั้น น้องบอยใช่ไหม ดูแลตัวเองด้วยนะผิงแก้ม น่า พี่ฝน น่ากลัวจริงๆพี่ หนูยังไม่กล้าลงจากรถเลยพูดจริงๆ เอ้า นี่ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ ตัวยานให้
ตาย้านอีหลี เอา พี่ฝน ผิงเอาสาด เอาขาตั้งกล้องมาเพื่อที่จะมาไลฟ์สดกับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ พี่บิ๋มสวัสดีค่ะ อันตรายลูกกลับห้องลูกว่าซั่น <laughs> พี่บิ๋มมา อันตรายจริงๆคุณแม่ ดูสิ เฮ้ย มันสาด มันสาดเข้ามาฮอดถนนเด้อ ที่นี่ ถนน ถนนนั่นมันระบายบ่ทัน
น้ำท่วม
น้ำหง น้ำ น้ำท่วมค่ะ สาธุเด้อ ครูขาวบ่ได้เว้าบาป คือสึนามินี่พี่น้อง คลื่นแบบแรงแรงแบบ เว้าอีหลีแบบตาย้านแรง เว้ย ตาย้านอีหลี
น้ำมันแอร์มันออกน้ำมันเป็นหยังคือออก
นี่บ่
บ่นี่
ใช่ เออ น้ำมันระเหยซะดอก ตาย้านอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ ข้อยอ่านคอมเมนต์กันนะ พา FC กลับบ้านว่าซั่นคุณวีชุดาว่า เออ มีที่ว่างตรงนั้นไงหน้าผิงผิงว่าซั่น บ่แม่นหมายถึงว่าที่นั่งน่ะมีเยอะแยะบ่มีไผมานั่งเลยพี่น้อง <laughs> ข้อยคิดแก้มมื้อนี้มันวันเสาร์เดะคนต้องหลายแน่นอนว่าซั่นผิงว่า คนต้องหลายแน่นอนเราสิมีหม้องนั่งบ่ล่ะว่าติ บัดใดแท้บ่มีไผจอดเลย มีแต่คนขี่มาเซอร์เวย์ บางคนจอดแป๊บเดียวก็ออกไป เพราะว่ามันบ่มีหม้องนั่ง เปียกหมดพี่น้อง มันฟาดมาฮอดถนนพู้น ชลบุรีแม่นบ่ครับ ถูกต้องเลยค่ะ น่ากลัวจริงๆว่าซั่น จริงค่ะ คุณอาทิตยา น่ากลัวมากครับ น่า น่ากลัวมากกลับดีกว่าว่าซั่น พี่ผิงบอกว่าสิไลฟ์วันศุกร์ เออ พี่ผิงขอโทษ พี่ผิงสลบสไลช่วงนี้งานพี่ผิงหลายหลาย บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ว้าย ว้าย ตาย้านอีหลี <laughs> ไปพู้นน่ะ พู้นน่ะ
เงินคือจะมาสิแลมากี่คนเนาะคือจะมาสิกระโดดมากี่คนเนี่ย
เออ หมู่เจ้าเบิ่งเอาบางแสนมื้อนี้
คือจะมันสิขึ้นมาแบบหัวคนลงไปกิน
เออ
<laughs> บ่ย้านเกิดสึนามิบ่คืออยู่ไกลแท้คือบ่กลับบ่ไลฟ์สดอยู่หอปลอดภัยไว้ก่อนว่าซั้นก็ซั้น
บ่ย ก็ย้านอยู่ค่ะคุณกองขวัญแต่ว่ามันมาฮอดแล้ว
ก็เลย
ก็ก็เลยจอดถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าตั้งใจว่าสิมาไลฟ์สดถ่ายให้พี่น้องให้ได้เห็นว่าเออมื้อนี้ผิงตั้งใจว่าสิมาไลฟ์สดอยู่ริมทะเลเด้อแต่ว่ามันไลฟ์บ่ได้บัดสิว่าตั๋วกันจั่งซี้นะพี่น้องเออก็เลยจอดแป๊บหนึ่งสิกลับห้องและล่ะนี่จักหน่อยก็กลับห้องแล้วล่ะพี่น้อง
ก็น่ากลัวกลับมากินเตี๋ยวบ้านเราว่าซั่นสวัสดีครับน้องฮักอย่าหล่อลิ้นกับคืนนะครับว่าซั่นสวัสดีพี่สนุกเกอร์ค่ะ
<laughs> อืม พี่นุกเกอร์สวัสดีค่ะ
วันหน้าค่อยค่อยว่ากันใหม่ว่าซั่น
โอ้ยพี่น้องความตั้งใจข้อยอุตส่าห์ว่าเป็นมื้อวันหยุดมื้อวานข้อยก็บ่ได้ไลฟ์สดมื้อวานนี้
กลับบ้านเลยน่ากลัวมากๆว่าซั่นมาเที่ยวอะไรตอนนี้ดึกแล้วว่าซั่น
เพลีย ยังบ่ทันดึกยังบ่ทันดึกเราแต่สองทุ่ม
เสียงลมก็น่ากลัวว่าซั่น
อืมเบิ่งติล่ะพี่น้องอุ้ยบึ้มบั่มตาย้านคือหยังนี่ว้ายบ่แม่นหยังดอกความตื่นเต้นของข้อยคือ เกิดมาข้อยบ่เคยเห็นบางแสนเป็นแบบนี้ อาจจะอาจจะมีเอ่ออาจจะมีแบบนี้ดู๋แต่ว่า
เขาบ่เคย
ผิงบ่เคยเห็น
คือบ่เคยเห็นคือกัน
ซึ่งซึ่งเวลาเรามาซึ่งเวลาเรามา มันสิมีชายหาดย่างเนาะน้ำมันสิลงยามมื้อคืนน้ำมันสิลงเนาะ
เออตอน เออ ตอนเลี้ยวรถมาแนมเบิ่งเอ้าแม่นน้ำบ่สูอิหยังว่าซั่นอุ๊ยอิหยังนั่นอุ๊ยตัวเธอแนมเบิ่งมันแล่นอยู่หั่นอุ๊ยเห็นบ่นั่นน่ะไอ้แค่ฮื้อขี้อิหยังอะเห็นบ่มันลางอยู่นั่น
เออ ไส ไส อุ๊ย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 
แค่บ่พิงอิหยังอะ
เออเดี๋ยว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 
อิ เฮ้ยตัวอิหยังกันพิงอันนั้นตัวอิหยัง
พี่น้องตัวหยังเห็นบ่มันย่างอะอุ๊ยอุ๊ยมันมีหาง
เออมันมีหางมันยาวคือแค่
อุ๊ยคือแขนี่ว้ายคือแขนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นั่น
เออมันแค่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแค่บ่สู
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมได้บ่นี่
มันซูมแบบใด
มันซูมได้บ่
ซูมได้อยู่ใส่ล่ะอันนี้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 มันย่างกัน
เอาซิล่ะ มันย่างแล้ว
มันแค่บ่สูอันนี้
เห็นบ่พี่น้องพี่น้องเห็นอยู่บ่
มันแค่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบ่แม่นแขบ่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หางมันคือแค่แห้งอะหางมันคือเกียมไอ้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 กับแก่แม่
นั่นนั่นน่ะเห็นบ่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 อือหางแบบยาว พี่น้อง
ตัวยังละสู
ไอ้แก้มกับตาดีดีนะสูอือ
ตาดีอีหลีก็แนวหางมันลายนะสูมันขยับได้เราก็เห็นตัวเนาะสู
ไปไสล่ะ
อือฮะ มันเข้าไปมันขึ้นมาเด้น้ำมันซัดมันพามา
บ่
เออน้ำน้ำซัดมันพามา
อุ๊ยแต่ว่าทะเลมันมันบ่มีแขเด้แก้ม
ฮะ
ทะเลบ่มีแขตัวอะไรคะว่าซั่นบ่รู้คือกันเด้อตื่นเต้นคือกันเด้อนี่
เชี่ยบ่ พู้นเดี๋ยวมันไปพู้นแล้วเห็นแต่หางมันไล่ๆอยู่พู้น
อุ๊ยหางแบบยาว
ตัวอิหยังวะขนาดตัวน้อยเดะนี่
ม้าน้ำทะเลบ่วะบ่แม่น
<laughs> ฮิปโป
หิบอ๊า
ฮิปโปโตซิมัส
อิหยังวะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตัวอะไรคะน่ากลัวบวกมืดแล้ว
เดี๋ยวเด้อมาเที่ยวอะไรตอนนี้ดึกแล้วว่าซั่น
จักตัวหยังดอก
กลับบ้านเลยค่ะน่ากลัวมาก กลับมากินเตี๋ยวดีกว่า ช่วงพายุเข้า สิมาเฮ็ดหยังว่าซั้นอ้ายสนุกเกอร์แม่นอีหลี
บ่คิดว่ามันสิมันสิมีอีหลี
บ่คิดว่ามันสิมี FC ทุกคนคงเข้าใจจ้าเพราะมันอันตรายว่าซั้นคุณกองหอมนะน้องแก้มระวังนะว่าซั้น ฮ่าๆหัวบ่คือว่าซั้นตัวอะไรคะน่ากลัว
บ่รู้คือกัน
บุกมืดแล้วคือบ่เหมือนเมื่อห้องเป็นห่วงเด้อว่าซั้นตัวอะไรคะสิกลับแล้วพี่น้องแต่โอ้
อู้ ย
ยสิกลับแล้วสิกลับแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันขึ้นมาเล่นน้ำบ่จัก
ทักทายจ้าครูอุ้ยสวัสดีค่ะนี่ล่ะสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วอีกแป๊บหนึ่งก็เมื่อแล้วพี่น้องข่อยมาฮอดเพิ่งมาฮอดเนี่ย
ชอบเสียงหัวเราะจังเลย
เอ้ย
ได้ยินแล้วพี่แก้มกินหมูกระทะบรรยากาศแบบนี้เลยว่าซั่น
อือไปเบิ่ง
มาหยังน้อนี่พะนะ มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำสามาเบิ่งโตอิหยังดอก
อื้
อุ้ยเห็นบ่มันละสิสามาใส่รถซั้นเดะ
ย เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่อ่านคอมเมนต์เด้อแก้ม
เออ
อ่านบ่ทัน
งูฮ่าฮ่าฮ่าบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นงูเด้อมันมีขา
ตื่นเต้นค่ะ สอง
บ่แม่นมันเลื้อยขึ้นรถเราแล้วบ่เฒ่า
ฮะ บ่แม่นมันไต่ไปน้ำ
ไปนำโขดหินแล้วบ่โว้ย
สงสัยจะเป็นจระเข้น้ำเค็ม เออ มันเหมือนจระเข้มากเลย
เออมันเหมือนจระเข้ตัวเล็กๆเนาะเหมือนลูกมันเนาะแต่ว่าจระเข้น้ำเค็มมีจระเข้เหรอไม่มี
มีไอไอไอตัวเหี้ยมันอยู่ได้ด้วยเหรอ ตัวเหี้ยก็ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
แต่มันเหมือนจระเข้นะ
มันหางยาวๆแล้วมันโผล่หัวขึ้น
เราว่ามันเหมือนนะเราว่ามันใช่นะ
เหมือนเข
จระเข้น้ำเค็มมันแหละหางมันเป็นลายๆ ถ้าเป็นตัวเหี้ยไม่ใช่แบบนี้
เออปกติโอ้ย
ตัวเงินตัวทองมาสัมมาแมนคลื่นแรงชอบเสียงหัวเราะจังเลยมาสันซู
ถือเด้อเฒ่าเราสิพาขับรถบัดนี้
เอาไปละบ่
เอา ไปทางหน้าไปทางหน้า
ตัวเงินตัวทองมาสัน
อุ้ยมืดคือมืดแท้
คลื่นน่ากลัวผิงแก้มกับด่วนมีสันขึ้นมาด้วยจะเป็นสัญญาณเตือนไหมโอโอเคจะเรากำลังจะกลับกันเพราะว่ามันตะยานให้
ไปเด้อ
พี่น้องโอ้เดี๋ยวฝากด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังสี่ก็ได้จบไหลแล้วเนาะไปไหลอยู่ห้องเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอำลา FC ก่อน
เอาเพิ่นตะกรวดเปล่าเออน่าจะใช่ตะกรวด
ตะกรวดไปว่าหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง
สิเมื่อล่ะ
ล้มเหลวอีหลีมื้อนี้ความตั้งใจคือว่าสิมาเปลี่ยนบรรยากาศอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อข้อยความตั้งใจของข้อยก็คือนี่ล่ะเราเอาสาดเอาหยังมาเอาฮอดผ้าห่มมาโซดูเฒ่า
อืม
เนี่ย <laughs> กะว่าสิมานอนอยู่นี่เลยหั้นนะ <laughs> ค่ำดึกๆจั่งสิเมือว่าซั้นเออขาตั้งกล้องก็เอามาเด้อค่ะสิบอกให้สาดก็มีนะคะผ้าห่มก็มาตั้งใจโอ้แก้มเอ้ยมื้อนี้วันเสาร์คนหลายแท้ๆว่ะขี่มาฮอดเอ้าแม่นอิหยังคือซัดเหวี่ยงซัดนั่นซัดนี่น้ำเต็มถนนเลยพี่น้องขยงขยะทรายมันพัดขึ้นมาน่ะเว้าอีหลีซะมีกลิ่นเหม็นแรงณตอนนี้นะคะ
โอ้กลับเถอะ
โอ้ยตาย้านแรงไปไหนกันพี่ฝนตกไหมน้องวาสนาคะตอนนี้พี่อยู่บางแสนค่ะ
มันหยุดตกไปแล้วฝน
พี่อยู่บางแสนค่ะตอนนี้ เปิดแฟลชนะคะ เปิดแฟลชขับรถได้ไหมนี่
อืมพอก่อนเดี๋ยวค่อยไอ้นี่เดี๋ยวกลับไปถึงห้องเดี๋ยวค่อยไลฟ์ก็ได้เธอ
เอาพี่น้องข้อยขอเวลากลับห้องก่อนเด้อขออนุญาตขับรถกลับห้องก่อนบ่ไหวแล้วย้านคือกัน มันเหมือนสึนามิแรงเกิดมาบ่เคยเห็นสึนามิดอกแต่ว่าคิดว่ามันคือกัน <laughs> เพราะว่าเราก็เคยเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่นะ มันคือสึนามิแรงเว้าอีหลีซะแก้มยังย้านแก้มยังร้องเลยตอนมาเห็นแรกแรกขับรถเลี้ยวเข้ามาทางอั่นวงอ้อมวงเวียนมาเลี้ยวซ้ายนะคะมาทางหาดวอนนภา
มันถึกไอ้น้ำแน่
เวลาไอ้
หินน้ำ
เออน้ำมันซัดโขดหินมันแบบฟูขึ้นมาอุ้ยตาย้านตาย้านตาย้าน
ถ้าเป็นมันนี่เราเรียนบ่ทันเลยนี่
เฮ้ยกอดเสาเถียงไว้น่ะ
มันมีหินอยู่ไงตอนถ้ามันบ่มีหินมันทะลักมาแล้ว
ทะลักมาแล้วเออฝั่งนี้มันมีโขดหินแต่ว่าฝั่งพู้นขี่ไปเบิ่งฝั่งพู้นบ่
หินมันกันไว้ ปะ
ไป
ส่ำนี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะขับรถกลับห้องอากาศดีดีก็บ่มาเนาะว่าซั้น
บ่คุ้มบ่คุ้มแต่งหน้าเลย
<laughs> ขับรถกลับดีๆนะคะพี่กุ้ง
อุตส่าห์แต่งหน้าบักอย่าง
พายุเข้ารับเต็มๆว่าซั้นพี่ภูมิว่าพายุเข้าอีหล่าว่าซั้นพี่เจสสิก้าว่าตอนนี้เพชรบูรณ์ตกทั้งวันเออผิงนั่นความเข้าใจของผิงนั่นผิงคิดว่าพายุโนอึลบ่โพโนอึลบ่
โนอื่นโนอื่น
พายุโนอึลมันเข้าแค่ภาคอีสานความเข้าใจของผิงนะคะ
มันเฒ่าเบิดแล้วค่ะ
บัดใดแท้อันนี้บ่รู้ว่าเป็นพาผลกระทบของพายุบ่
แม่นผลกระทบ
อยู่ห้องก็ตกรินๆอยู่ตาหน่ายตาหน่ายตาหน่ายล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลว
ปะปะเดี๋ยวไปฮอดห้องเดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่ง
มื้ออื่นก็บ่มาดอก เดี๋ยวกลับเดี๋ยวขับรถกลับก็เด้อพี่น้องประมาณประมาณขับรถประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงนิดๆนี่แหละถ้ารถบ่ติดนะคะเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะโดนอื่น
ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
โนอื่นโนแมนโนบี
เออ ไปพี่น้องอุ้ยคนเบิ่งแบบหลายเลยเจ็ดสิบกว่าคนโอเคโอเคโอเคนะคะขออนุญาตขับรถกลับห้องก่อนเด้อโนอึลเป็นเหตุสังเกตได้ว่าซั่นกลับบ้านอย่างเร็วค่ะซั่น
โอ๊ยตัวนั้นมันสิไต่มาหาเรา
กินข้าวยังครับว่าซั่นคุณสุรศักดิ์ว่าเดี๋ยวคุณสุรศักดิ์ขอตัวกลับขับรถกลับห้องก่อนเด้อนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะล้มเหลวล้มเหลวพี่น้องโอ้ตายตายตายอยุธยาทั้งวันสุดยอดอีหลี